ที่ผ่านมาเราแสวงหาผลประโยชน์จากโลกใบนี้อย่างไร้ขีดจำกัด และผลตอบแทนที่เราได้รับกลับมาจากโลกใบนี้ก็คือ หลากหลายสถานการณ์ที่เรากำลังเผชิญอันเกิดจากการใช้ทรัพยากรอย่างฟุ่มเฟือย วันนี้ถึงเวลาหรือยังที่เราจะปฏิวัติตนเองเพื่อโลกใบนี้ Reimagine ปลุกจินตนาการสร้างสำนึกให้เกิดขึ้นในตัวคุณ Recreate ปรับแนวคิด ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อโลกใบนี้ Restore ปกป้องสิ่งแวดล้อมเพื่อโลกเพื่อเรา
ตามที่องค์การสหประชาชาติกำหนดให้วันที่ 5 มิถุนายนของทุกปี เป็นวันสิ่งแวดล้อมโลก เพื่อเป็นการระลึกถึงจุดเริ่มต้นของความร่วมมือจากนานาชาติด้านสิ่งแวดล้อม อ่านเป็นผลจากการประชุมของสหประชาชาติว่าด้วยเรื่องสิ่งแวดล้อมของมนุษย์ เมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2515 ณ กรุงสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดนครับ ในแต่ละปีโครงการสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติ ได้กำหนดประเด็นหลักในการรณรงค์เนื่องในวันสิ่งแวดล้อมโลก โดยในปีนี้ได้กำหนดประเด็นหลักในการรณรงค์เรื่อง Reimagine Recreate Restore หรือปลุกจินตนาการ ปรับแนวคิด ปกป้องสิ่งแวดล้อม รณรงค์ให้ทั่วโลกตระหนักและให้ความสำคัญในการฟื้นฟูระบบนิเวศให้สมบูรณ์ และคงไว้ซึ่งความหลากหลายทางชีวภาพ เพื่อให้เรามีธรรมชาติที่สวยงามสืบต่อไป การที่มนุษยชาติจะสามารถดำรงชีพให้ถึงศตวรรษหน้าได้นั้นจำเป็นอย่างยิ่งครับ ที่มนุษย์ทุกๆ คนจะต้องปรับตัวเองให้เข้ากับธรรมชาติ ไม่ใช่ปรับธรรมชาติให้มาเข้ากับวิถีชีวิตของเรา เพื่อที่เราจะสามารถมีโลกที่สวยงาม เพื่อส่งต่อให้กับลูกหลานของคนไทยในอนาคตสืบต่อไป ขอบคุณครับ
เราทุกคนคงไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีตได้ แต่เราสามารถเปลี่ยนวันนี้เพื่อพรุ่งนี้ที่ดีกว่าเดิมได้ มาร่วมกันฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ และใช้ชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม #GenerationRestoration 5 มิถุนายน วันสิ่งแวดล้อมโลก